สวัสดีวันนี้เราอยู่ในเอ่อช่อง Art Art Channel อีกไม่ใช่ Art Art Channel อีกแล้ว วันนี้เราก็จะมา เอ่อ หาช่วยช่วยทุกคนหาบอสแต่วิธีเนี้ยเราเราอ่ะ มันต้องแบบนี้เลย ทุกคนต้องบินสูงเหมือนเรานะ ทุกคนต้องบินสูงเหมือนเรา บินสูงมากเลย เพราะว่าบางทีเกาะมันก็สูงไป โอเค แล้ววิธีนี้นั่นก็คือการเปิด map การเปิด map เพื่อให้เรามองเห็นเยอะกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวข้ามไปเลยนะ เดี๋ยวข้าม เดี๋ยวข้ามนะ โอเคหนึ่งสองสาม โอเคฮะ ตอนนี้ก็อยู่กลางกลางทะเล ไม่เชื่อก็ลองดูสิ เห็นไหม อยู่กลางทะเล อยู่กลางทะเลเลย โอ้โห แต่สวยนะ เพราะเราปรับเป็นแน่ล่ะ คนเก่งมันปรับ เฮ้ย เห็นพ่อมดด้วย เออ ทางไหนที่มีป่าดงดิบแสดงว่าทางนั้นคือ ทางที่ เราจะต้องไป ภูเขาไฟป่า แล้วก็ต้องข้ามไปอีกละ เพราะว่ามันจะได้ย้อน โอเค ตอนนี้ก็อยู่ทะเลทรายแล้วนะ โอเค ก็ข้ามมาเยอะมากเลย โอเค ก็มันหายากมาก เราต้องข้ามไปถึงตอนจบ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามให้นะ มันต้องข้ามทีไรเลยอะ แต่มันแหลกนะ มันแหลกมาก จะบอกให้แหลก ทุกคนตอนนี้เจอเกาะลอยลอยฟ้าแล้ว หรือเขาเรียกแต่เราชอบเรียกว่าก้อนเมฆลอยฟ้า เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ไกล มากอะ มันไม่ได้อยู่ไกลมาก มันก็เลยจริงๆมันคือเกาะนะ เออจะขอเข้าไปหน่อยครับ สวัสดีเดี๋ยว เดี๋ยวเราเร่งความเร็วก่อน โอเคจะปรับมุมกล้องใกล้ๆ โอเค เดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ เร่งความเร็วแล้วครับ โอเคก็ตามไปกวดกันมา โอ้โห เกาะลอยฟ้าเต็มเลยอ่ะ แต่เราเชื่อเราเรียกว่าก้อนเมฆ โอเค ก้อนเมฆเต็มเลย โอ้โห อะไรมันจะสวยขนาดนั้น แต่เกาะที่สวยมากนั่นก็คือเกาะที่มีต้นซากุระแล้วจะนอนทำไมอ่ะ ตัวค้อนแล้วมันนอนอ่ะ มันบั๊กอ่ะ เมื่อกี้เราเผลอปรับมุมต่ำไง แล้วเราก็ไปชนต้นไม้อ่ะ มันก็บั๊กเลยอ่ะ ไปชนต้นไม้หนึ่งอ่ะ ที่ที่มันบั๊กเลยอ่ะ ไปชนแล้วก็บั๊กเลยอ่ะ แต่วิธีเดียวที่เราจะทำได้นั่นก็คือเดินแต่ถ้าเดินบนอากาศมันก็ไม่ได้ เออ มันก็ไม่ได้ ตกต้นไม้ถ้าเรายิ่งชนเดี๋ยวมันยิ่งบั๊ก บั๊กแบบ เดี๋ยวมันบั๊กเอ้ยเอ้ยเอ้ยชนนั่นไง นั่นไงชน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราชนเยอะกว่านี้นะต้นไม้เนี้ย มันจะค้างไปเลยเกมค้างอ่ะ มันจะค้างอ่ะ โอเคผมเร่งความเร็วหมดแล้วผมขอเอาใหม่ โอเคมันต้องเดินบนบล็อก ถึงมันจะไม่ค้างเห็นไหม ไม่ค้างเลยอ่ะโอ้โหดูต้นไม้นั้นอ่ะ สวยสวยมากอ่ะสวยกว่าเดิมมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นต้นที่แบบ เริ่มยาวกว่าเดิมเนี่ยเหมือนมัน มันไม่เหมือนในหน้าปกแบบเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันไม่ยาวแบบเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันไม่ยาวแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสังเกตตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะ มันไม่ยาวเลย เออตาตาพออัปเดตใหม่ปุ๊บ โอเค ยาวตาแต่อย่าเพิ่งไปตรวจแมปนะไม่งั้นยาวไม่งั้นไม่งาวเลย ไม่งั้นไม่ยาวอยู่เหมือนเดิมอ่ะ เขาเรียกว่าอยู่เหมือนเดิมโอเคตอนนี้เหล็กมากงั้นข้ามไปเลยโอเคข้ามไปเลยเออข้ามไปเลยนะโอเคข้ามไปเลย มันเป็นอีกแล้ว ชนเกาะลอยฟ้าต้นไม้นั่นนั้น โอ้โหต้องบังคับหน้าตาแบบนี้แหละ โอ้โห มองดีๆได้ไหมเนี่ย ตรงตรงนี้จริงๆมันปรับได้นะ เออเราเจออะไร ตะขอร้องอ่ะ อย่าเป็น อย่าเป็น อย่าเป็นอะไร ระวัง
สวยค่ะ
ไบโอมภูเขาไฟถ้าไม่เจอนี่ นี่ยังไม่จบนะยังไม่จบเดี๋ยวเราค่อยปลูกก็ได้ นายยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เอะโอเคก็บักหายแล้วมันต้องเดินกับพื้นถึงบักจะหาย โอเคจริงๆ โอเคอันนี้คือแผน ทำเองก็ได้ มาเดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวจัดให้ตัวเอง โอเควิธีนี้นั่นก็คือ ลบพวกนี้ออกซักให้มันอยู่ไกลซัก จริงๆก็ไม่ต้องเปิดนะ ดึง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 แต่มันจะ ลายตาเพราะว่าจะไม่เปิด นี่เนี่ย อุ้ย นี่เน่ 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 โอเคเดี๋ยวสู้เองก็ได้ ไม่ โอ้ย โอ้ย หมาป่าหมาป่าติดบั๊กโอ้โหหมาป่าติดบั๊ก เมื่อกี้เห็นไหมหมาป่าติดบั๊กอะติดบั๊กอะติดบั๊กแบบเนี้ย เออติดบั๊กอะ โอเคเดี๋ยวจะมาถึงเวลาทำแล้วแต่เราต้องมีนี่เลย โอเคก็เอามาเลยยาวไปถึงนั่นเลย นั่นก็คือ ภูเขาไฟนั่นเองโอ้โห ภูเขาไฟ อ่าอันนี้มันต้องข้ามอ่ะโอเค ถ้าหาไม่เจอคือจบ ยังไม่จบหรอก ก็แค่ปลูกเอาอ่ะปลูกที่อื่นเอาแต่ขอร้องเถอะ อย่าหันไปทิศทางที่มันแคบนะไม่งั้นต้องไปแข่งบนฟ้า โอเคเดี๋ยวหาก่อนมันอยู่แถวนี้แหละ มันอยู่ตรงนี้นั่นไง โอ้โหอุ้ยอุ้ยแหลกแหลก เครื่องเรามันแหลก แหลกแหลกบานี่ โอ้ย เอาให้มันยาวกว่านี้หน่อย ไอเดียหยิบง่าย เอ๊ได้แล้ว โอเคโอเคโอเค เราก็จะมาอุ้ย ตกใจหมดควันเนี่ย ควันอัปเดตใหม่ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเปิดพื้นที่โล่ง โล่งก็ โล่งคิดว่าหรือจะต่ำ โอเคงั้นเราเอาต่ำเยอะเกิน เพศ โอเค ต่อไปก็เราก็ทำการก๊อปปี้รูปนี้นะครับ แล้วเราก็ทำเป็นภูเขาไฟ ทำให้ตรงด้วย ไม่งั้นคือจบ จบจบ แต่อันนี้อันนี้คือการปรับขนาดให้มันเล็กขึ้น โอเคมันก็ถือว่าจะเล็กขึ้นเหมือนเหมือนกลุ่มภูเขาไฟอ่ะ เหมือนปล่องภูเขาไฟยา เอียง โอเคปล่องภูเขาไฟ แต่ห้ามันเป็นภูเขาไฟแบบ ปึ้งระเบิดออกมามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันต้องเป็นแบบเขาเรียกว่า แบบไม่มีปล่องไม่มีไม่มีไฟอยู่ในนั้นอ่ะมีแต่ที่ปลุกบอสทั้งนั้นอ่ะ เอ้ย เอ้ยเฮ้ย อันนี้ โอเค โอ้โห เกือบจบคลิปแล้วเนี่ย เกือบจบนะ ถ้ามัน ใหญ่กว่านี้รูใหญ่กว่านี้ ไม่ได้เท่ากันนะ
หน้าต่างมันเปิดตกนะคะ
จบคลิปเลยนะ โอเคโอ้โหเวลามันจะจบแล้วด้วยโอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการหันไปทิศไหน
ขาเหนียงนะ
หันไปทิศไหน
ขาเหนียงไปนะ
ไอ้มัน โอ้ หันไปทิศนี้ เอีย นี่อดียะฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าขึ้นไปนะเดี๋ยวหน้าต่างมันเปิดแล้วเดี๋ยวมันตก
อันนี้คือทุกคนต้องจำไว้แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราไปฆ่าบอสใช่ปะแต่เผลออะ เราไม่มีที่ขุดเอ่อที่ขุด เพชรนะ หัวร้อนจริงๆเลย นี่เนี่ย โอเคอุ้ยอุ้ยควรอย่ามากระเด็นใส่ วัดแสบตามันเหมือนหมอกโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ เอ้ยทำไมหน้าตาทำไมชื่อเหมือนกันเลยอันนี้ กับอันนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ เราสงสัยไปเอง คิดไปเอง นี่เนี่ย เออแต่อย่าเพิ่งวางอันสุดท้าย เราต้องมีอาวุธก่อนที่จะสู้มันนะ โอเค เราเอามาจากไหน เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เมฆอ่ะ มันอยู่ไหน หรือตาฝาดเอามาเองหรือเปล่า มันมาได้ไง เอ๊ะ ช่างมันเถอะ ก็ สู้บอสเลยอันสุดท้าย เตรียมยิงใส่กระสุน ตึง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 อุ้ย บอสไปเกิดนอกนั้นเลย เขาภูเขาไฟอย่าบอสมันขึ้นมาแล้ว เอ้ยบอสมาแล้วมาแล้ว นี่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 เออจะสู้เหรอจะสู้เหรอจะบอสจะสู้เหรอจะสู้เหรอ จะสู้เหรอ โอ้โหบอสมันเก่งมากเลยนะบอสเนี่ย มัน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  มันสลบแล้วมันสลบถ้ามันสลบคือมันอยู่นี่เออเออเออยิงยิงไปแล้วยิงไปแล้ว ไอ้ ไอ้ เดี๋ยว อย่าบอส มันแล้วออกไปนอกนั้นเหรอ ไม่โดนอ่ะไม่โดนหรอกครับไม่โดน อย่าอย่า อย่าบอกว่า ว่าไปตรงไหน วิ่งว่ามากินตับ ว่ามากินตับโอ้โหว่ามากินตับ ว่ามากินตับเฉย เดี๋ยวก็ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงบอสเลยทำแบบนี้ มันต้องเจอ นี่เลยล่ะ กระสุนแห่งลบ ลบไม่ทันเอาเอาไปชนต้นไม้เฉย อย่า อย่าเข้าใจไหมบอส ดีแล้วที่มัน ไม่งั้นเราเป็นตัวแน่เรียกอะไร โอเค อย่า ว้าว ล่นใส่มันสลบมันสลบทุกคนมันสลบมันสลบใช้ดาบตีมันสลบมันสลบ มันสลบแล้วถ้ามันเป็นสีดำๆอ่ะใช้ดาบ ปืนกล ตามด้วยปืนกล ตามด้วยป้อมปืนกล โอ้โหบอสเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ตายเราเข้าไป แล้ว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย เรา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  ไม่ใช่เราไม่ใช่เราจริง เลยอ้าวอ้าว ทำบอสตายเนี่ย เข้าไม่ทัน เรา เข้าไปสนุกทำบอสไม่ทัน อ้าวมันจะเทมันจะเทมันจะเท อย่าไปตามเราโกงด้วยคุณทอง เลย เลย เอาเห็นวาร์ปเลย โห หลอกลวง แล้วใครทุกคน นี่เลยนี่เลยนี่เลยอ้าวอ้าวอ้าว นี่เลย วาร์ป โอ้โห โอ้มันเป็นยิงกระสุนนะเว้ย ปึ้ง ถ้ากระเด็นไปนี่ บอสตายกลางอากาศก็ตาย โอเคก็ตายเลยโอเค โอเคบอสเหมือนกันเลย นี่เลยนี่เลย ตายแล้วตายแล้วโอ้โห ขนาดนี้ที่เล็กจะตายได้ เล็กมันก็ไม่มันก็ไม่ล้าแบบ เล็ก
ก็หัวใส่
เอา โอเคจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายว่ามันยาวเนี่ยมันยาวขอตัวลาไปก่อนนะป่าเออขอสวัสดีด้วยนะ โอเคขอตัวลาไปก่อนนะ เออบ๊ายบายเดี๋ยวทำคลิปใหม่ออกมาให้นะบ๊ายบาย